สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศ และอยู่ทั่วโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคลิปที่ดูแล้วก็น่ารักนะครับ เมื่อเช้านี้มี FC นะครับไปหาน้องที่บ้าน ก็ตั้งใจไปหาน้องนะครับเมื่อเช้านี้ก็ด้วยเหตุผลหยังบ่ฮู้ล่ะครับ อาจสิมีโชคมีลาภอิหยังก็ก็บ่ฮู้กับเพิ่นดอก เพิ่นก็แวะไปหาน้องนะครับด้วยความความรักความปรารถนาดีก็ได้มีของไปฝาก ก็ได้ไปเจอกับ FC คนที่เพิ่นอยากเจอเนาะเพิ่นก็ดีใจ ก็มีของมาฝากมาต้อนกันพร้อมกับเอ่อมาลัยขนาดบ่ได้เฮ็ดงานครับ นอนอยู่บ้านซื่อๆก็มีคนเอาเงินมาให้คิดเบิ่งครับสุดยอดขนาดใดครับลูกสาวเราเนาะโอ้เบิ่งแล้วก็ยิ้มไปนำครับ ประเด็นบ่ได้อยู่หม้องนั้นหรอกครับ <coughs> ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหล้าน้อยนั่งกินข้าวผู้เดียว กินข้าวกับหยังครับ กินข้าวกับส้มงัวส้มงัวกับไข่ต้มครับ โอ้โหหล้าเอ้ยคือคือเป็นตาฮักแต่กินข้าวก็ได้ <laughs> พอได้เห็นพอได้เห็นภาพแล้วคือสิคิดคือผมล่ะครับ ไข่ต้มสี่ห้าสี่ห้าหน่วย อ่าส้มงัวข้าวเหนียวปั้นจ้ำกิน โอ้ย แล้วกินเป็นธรรมชาติครับกินไปเว้าไป คนที่เห็นภาพเนี่ย เห็นวิดีโอเห็นคลิปคลิปเนี่ย ผมบอกเลยว่าผู้ใดอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแดนไกลบ้านไกลเมือง คิดฮอดบ้านครับพี่น้อง ขนาดผมอยู่เมืองไทยแต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านเนาะก็ยังคิดฮอดบ้าน บรรยากาศรอบบ้านหล้าน้อยก็เฮ็ดให้ให้เราเนี่ยคิดฮอดบ้านแล้วเรามาเห็นอาหารที่หล้าน้อยกิน นั่งพับเพียบปั้นข้าวคุยไข่แดง โอ้ มันก็คือบ้านเราแท้เนาะก็เลยคิดในใจเบิ่งไปก็ยิ้มไปคิดฮอดเด้พี่น้อง ผมว่าพี่น้องต่างประเทศนี่เห็นแล้วคือโอ้ยผมว่าห่วยน้ำตาไหลแล้วครับ คิดฮอดบ้าน บรรยากาศโอ้ยเบิ่งยามใดก็คิดฮอดยามนั้น เป็นตาฮักเป็นตาแพงเบิ่งเพิ่นกินนี่แหละครับ บ่ได้อิดออดบ่ได้เลือกกินมีหยังก็กิน บ่แม่นว่าเป็น พู้น ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ่แม่นเลยครับกินมีอะไรก็กินไปบ่แม่นว่ามีเงินหลายมีรายได้หลายต้องกินแบบอย่างดีอย่างเดียว ใช้ฟุ่มเฟือยโอ้ ครับกับหลาน้อยบ่แม่นเลยครับ มีหยังก็กินอันนั้น ผมบ่เคยเห็นหลาน้อยฮ้องกินอยากกินนั่นกินนี่ขนาดเข้าเซเว่นหลาน้อยยังกินมาม่าเนาะโอ้ ระดับส่ำนั้น บ่ได้จอดดอกเซเว่นผมว่าเนาะครับ แต่ว่าอันเพิ่นก็เลือกที่สิใช้ชีวิตเหมือนเดิม เลือกที่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลือกที่สิ เดินในแนวทางของเจ้าของที่เป็นมาตั้งแต่เริ่มต้น หลาน้อยคงรู้ตัวแล้วล่ะว่าสิ่งที่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักและปรารถนาดีและก็อยากจะมอบความ อ่าสิ่งดีๆให้น้อง ก็เพราะความเป็นน้อง ผมว่าหลานน้อยเข้าใจแล้วล่ะว่าสิ่งที่ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้หนึ่งแหละคือความเป็นน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ อะไรก็ช่างที่ยังเป็นน้องอยู่นั่นแหละคือ signature นั่นแหละคือตัวตนของน้องนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะทำให้น้องมีคุณค่าในตัวตน คุณค่าที่น้องสร้างขึ้นมาเอง โดยการ ปรับแต่ง เสริม การเขาเรียกว่าไง การพัฒนา ด้วยบุคคลที่อยู่รอบข้าง พัฒนาในจุดที่ดีขึ้น อะไรที่มันเป็นข้อบกพร่องอะไรที่มันเป็นจุดด้อย บุคคลรอบข้างก็จะคอย เสริม เติม แต่งให้ แล้วน้องก็จะเป็นลักษณะคนน้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอด บ่เคยบอกบ่บ่เฮ็ดบ่นั่นบ่นี่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น มีแต่เก็บแล้วมาพัฒนาเจ้าของมีแต่เก็บมามาพัฒนาเจ้าของ อะไรที่มันกระทบกระแทก ที่มันที่มันที่มันไม่ใช่เป็นจริงน้องก็ปล่อยวางแต่อะไรที่มันมาแล้วก็เออมันเออมันน่าจะดีนะแบบนี้นะน้องก็จะปรับเปลี่ยนแก้ไขโดยมีบุคคลเบื้องหลังคอยชี้แนะอยู่ตลอด ไม่ขาดไม่เขาเรียกว่าไม่ห่างสายตา มันก็เลยเป็นน้องจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วพอเป็นน้องปัจจุบันนี้ก็คือมันเป็นธรรมชาติครับเพราะน้อง เป็นอยู่แล้ว แล้วถ้าจะเปลี่ยนตัวเองไปอีกมุมหนึ่ง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เขาก็จะดูว่าเออไม่ใช่แล้ว เรามาจากไหน เราเคยมาจากไหนเราเคยเป็นยังไงทำไมบิดตัวเองไปเป็นแบบนั้นมันดูแล้วมันขัด มันขัด มันฝืนธรรมชาติไหม แต่น้องยังคงคอนเซ็ปต์เดิมว่าน้องเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นการแต่งตัวการแต่งกายการประพฤติปฏิบัติความมีน้ำใจความเป็นคนที่มีเมตตาต่อสัตว์ต่อมนุษย์ต่อทุกสิ่งอย่าง มันอยู่ในตัวน้อง และไม่เคยหายไปอยู่ในตัวน้องตลอด เมื่อมีเวลาเมื่อมีโอกาสก็จะนึกคิดถึงบุคคล ที่อยู่รอบข้างบุคคลอื่น อยากให้ อยากช่วยอยากส่งเสริม ถ้าคนหลายคนมองจุดนี้ มองจุดนี้ของน้องไม่ออก ก็จะเป็นลักษณะอิจฉาน้อง แซะน้องติเตียนเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าจะค่อยๆแซะไม่อยาก อิจฉานะครับเหมือนอิจฉา แต่ถ้าใครคิดได้ครับ ก็จะใช้เขาเรียกว่าก็จะให้น้องเป็นเป็นเป็นต้นแบบ ก็จะศึกษาวิธีการแนวทาง ปฏิสัมพันธ์กับน้อง ขอคำแนะนำกับน้อง ถ้าเกิดมีภาพที่ปฏิสัมพันธ์กับน้องบ่อยๆด้วยความจริงใจ ผมเคยบอกแล้วคลิปที่แล้วครับ คุณรักลูกสาวฉันฉันก็รักคุณเหมือนกัน นี่คือเทคนิคในการที่จะทำให้ตัวเองยืนหยัดขึ้นมาได้ สามารถสามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัวไม่ได้ว่าใครแต่ว่าทุกคนมาอยู่จุดนี้คือจะต้องทำงานเพราะเขามีครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังดังนั้น เวลาคุณมาอยู่แล้ว ทำตัวยังไงให้มีคุณค่า ดู น้องอุ๋งอิ๋ง ทำตัวยังไงประพฤติยังไงปฏิบัติตัวยังไง ถึงได้เป็นน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้นะครับ เรียนรู้นะครับเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงอย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้วนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ซีทุกท่าน มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยขอให้น้องอิงมีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดิมครับผมสวัสดีครับ